ดาว
ทำไมวะทำไมวะ
กิฟก่อนตายถ่ายก่อนกิฟ
ไอ้
ไอ้ก็บอสเอากลับไปแล้ว
ไอสัตว์
ไอ้มันไหลแล้วมันไหลแล้ว ตื้อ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 
ทำไม flashlight มีแค่หนึ่งอะ
มึงว่าไงนะ
เออทำไม flashlight มีแค่หนึ่งวะ
มึงว่าไงนะ
เออ
ว่ากูว่ากูแอดไปแล้วนะ มันจะต้องมีอะไรผิดผิดพลาดแต่ที่มันยังแน่นอนเลยเฮ้ยใครเดินเล่นวะ
อ่า add เรียบร้อยแล้วมาเริ่ม
ไม่มีใครเดินนี่แต่ทำไมมันมีเสียงเดินวะ What the fuck ไอ้นี่แม่งทำเอ้ยขโมยกูอีกเฮ้ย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 
เออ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 ทุกคนเป็นอะไรกันหมดแล้วนี่
Where are you
Where are you
เฮ้ยห้องนี่เลยห้องที่กูอยู่ห้องเด็กผู้ชาย
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน ไหน
พี่โม้ว่ะ
ไอ้ Where are you ปุ๊บแดงเลย
พี่โม้ว่ะไม่เชื่อ
กูกำลังหา
ส่องดิ
ลายนิ้วมืออยู่
ตู้อะตู้หรืออะไรพวกนั้นก็ได้ลองดูหน้าตู้มีไหม
หน้าประตูมีไว้วะ
ตู้ตู้มีปะ
ตู้ตู้ตู้ ไม่มีนะ
หามุมดีๆไม่ได้วะ
มันโอ้แหลกแหลกแหลกเออแหลกโหลดผี
ไม่มีเว้ย
โอ้ยน่ากลัว
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไปดิ
ย่านคุก
เฮ้ยเฮ้ยหาหาหาที่หาเล่นกับผีไม่ใช่หาเล่นกับผีหาของเล่นผี
ใคร
หาของเล่นผีกันดีกว่า
ไอเกมเหี้ยนี่ยิ่งอัปเดตยิ่งมืดโถ
โอ้ของที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้จริง
อะไรอ่ะหลบดิกูจะถ่าย
อะไรได้แหละมือ
มือลิง หลบดิพี่จะถ่ายนี
ของขอ่งที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้จริง
เฮ้ยพวกมึง
มันบั๊กไอ้เหี้ยมันกันแล้วปะ
คอนเทนต์เราเราเราจะไปขอห้องผีเลยนะ
ขอห้องผี
เอ อ
I want to see a ghost เลย
มานี่มานี่มาพวกมึงอ่ะยืนข้างในเลยเดี๋ยวกูยืนดักหน้าประตูเอง <laughs> เดี๋ยวกูปิดประตู เลย
I want to see a ghost นะ
เออใช่เอาเลย
อ่ามีกล้องพร้อมไหมกล้องพร้อมเปล่ากล้องพร้อมเปล่า
กล้องกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
กล้องไม่พออ่ะขอขอขอกล้องหน่อยขอกล้องได้ไหมเดี๋ยวขอเป็นคนถ่าย
ไม่ไม่กูกูมีกล้องกูถืออยู่อ่าไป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 
อ่ามา กดคลิกถ่ายเหมือนเดิมใช่ไหม
อ่ะฮะ
อ่ะ คลิก ซ้าย
I want to see a ghost เสียงกูออกปะ
ออกนิดหน่อย
ออกเอามานี่มาเอามานี่มากูพูดเอง
I want to see the ghost ของปักปัก ผมไม่ยังกากเลยปวดว่ะ
I wish to see the ghost.
น่า หักว่ะเจ้าเขาหักว่ะ
เฮ้ย
ไหนวะ
ไหนวะ
ข้างนอกข้างนอกไม่ใช่ห้อ้งนี้ไอ้เหี้ย
เฮ ยกูไปแล้ว
ไม่ใช่ห้องนี้ไอ้เหี้ย ก็บอกแล้วไม่ใช่ห้องนี้
อยู่นี่อยู่ตรงนี้เข้ามาเลย
I wish to live.
เข้ามาเลย เข้ามา
ไม่เข้ามันอยู่ห้องอื่นเห็นป่ะไม่เชื่อกู
ไอ้ดีอย่าอย่างนี้ ฝึกไว้ก่อนเดี๋ยวผีมันดึงประตู
ผีดึงประตู
ดึงดึงดึง
ของใหม่อ่ะ
ดึงดึงดึง ดึง ดึงดึง
จริงเหรอ
ดึงดึง ไหนวะ เดี๋ยวไปไปอยู่กลางบ้านมากลางบ้านมาเลยมา
ไฟ ไฟฉายกูกากมากกูมองไม่เห็น ต่อ
ไปไปวิ่งกลับพวกมึงวิ่งกลับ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 
เปิดได้ยัง
มันเปิดได้ปะ
เฮ้ย
รู้สึกว่าเปิดได้ดิ
เฮ้ย
กูติดที่เนี่ย
<chuckles> ก็ประตูมันเปิด้ได้แค่
กูไปแล วกูไปแล้ว
ขอตั้ง motion sensor ก่อน
Where are you ย้ายห้องแล้วเออ
มามาพวกมึงกลางบ้านมา
ไม่มีที่ซ่อนนะแถวนี้เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่ไงโยนของเลยกิ๊บถ่ายดิถ่ายดิถ่ายหนังสือดิ
ไหนวะ
นี่
อ๋อได้แล้วมาพวกมึงกลางบ้านมากูกูกูเตรียมถ่ายแล้ว
ไม่พ่อไม่
แป๊บนึง ไม่ติด
ไม่ได้
แป๊บนึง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 
ลองใหม่ลองใหม่สามสอง
Where are you
ไม่ได้
Where are you
จะเหลือสี่ลูก สุดท้ายแล้วนะ
Where are you
เหลือสี่ลูกสุดท้ายแล้วนะ
เนี่ยนะมือขอขอดูผีหน่อย
นะลอง
เฮ้ยมึงอย่าถ่ายเยอะนี่ขอร้อง
ไม่ก็เห็นรีโมทตก
พวกมึง พวกมึงเอา
เหลือสามเนี่ยเหลือสามลูกเหลือสามลูกสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูไปเอาดอทมาก่อนแป๊บนึง
วิ่งไปแล้ว
โอ้ดอทแม่งห่วยชิบหายกูบอกให้ปิดไฟ
อ่าปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วพวกมึงเรียกผีดิเรียกผีดิกูเตรียมกูเตรียมถ่ายแล้ว
วาง motion sensor ดักไว้ตรงนั้นน่ะ
ไม่คือห้องนี้ห้องนี้ไม่มีเว้ย
ห้องนี้ผี
วาง motion sensor ไว้ข้างหลังด้วยประตูปิดที่ว่ะ
วิ่งพวกมึงวิ่งพวกมึงวิ่ง วิ่งไอ้
<laughs> ไม่ได้บุกค่ายกิฟใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ I'm here Kill my friend now
Where are you
Kill my friend now
มาแล้วมาแล้ว
Come here Come here กูอยู่ตรงนี้เข้ามา เข้ามาเร็ว อุ้ย
อะไรอะ <chuckles> เออแอบส่อง <chuckles> แอบส่องวะ
มันไปยังวะมันไปยัง
ยัง
นี่ไอ้น้อง
อย่า
กูออกไปดูเลยกูออกไปดูเลย
อ้าวไม่ทนแล้วว่ะไม่ทนเลย
เอ้า เอ้าไม่ไม่อยู่แล้วเฮ้ยพวกมึงเรียกอีกทีดิเรียกอีกทีดิกูจะเดินไปตายแล้ว
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนกูตาย
ฮะ อะไรวะ
เฮ้ย
โดนแล้วโดนแล้วอะไรวะยังไม่ทัน
แอบไว้แอบไว้แอบไว้ หนึ่ง
I wish to see the ghost
ทำงานไหม
เปิด
มันล่าแล้วนะเอาตรงๆมันล่าแล้ว
เพิร์ดวิ่งมาดิ ไหนวะ ไหนวะได้ดู
ประตูล็อกไม่ใช่เหรอ
กูโดนกูโดน
I wish to revive my friend
ต้องเดินในต้องต้องต้องเดินต้องอยู่ในในบ้านป่ะ
ไม่หาว่ะ
อยู่ในบ้านอ่ะ
บอสบอสลองลองเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้เดิมตู้เดิม
มาไม่เพิ่มมากับกู มามาเพิ่มเพิ่มมากับกูเพิ่มมากับกูเร็ว
บอสบอสมึงลองสับ
ถูกมันปรับภาพอยู่
สับเกียร์หมาแล้ววิ่งวิ่งเข้าตู้แล้วก็รีไว้
มีมาหนึ่งมาห้าสิบห้าสิบไอ้
กลัวกลัวเหรอ
คลิปมันห้าสิบห้าสิบที่คนขอจะตายเองเว้ย
และไอ้โกจี้รีไวอ่ะก็ก็ไม่ก็ไม่ตื่น
เขาไม่ตื่น
ก็ไม่ตื่น
I wish to revive my friend. I wish for the life เว้ย
ขอขอหน่อยขอลองหน่อยลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองหน่อย
มาหนึ่งนะกูขอมาหนึ่งนะมาหนึ่ง
รีไวกูรีไวกู
I wish for life. I wish to revive my friend. Classic room มันที่ไหนอะ <laughs> Classroom มันที่ไหนวะไอ้เหี้ยนี่นี่มี classroom ด้วยเหรอ
ผีผีมันมาจากไอ้นี่มันมาจากอีห้องอะไรวะห้องซ้ายอ่ะที่มันมีห้องน้ำกับห้องเก็บรองเท้าอ่ะ
ห้องเด็กอะนะ
เออไม่ใช่ห้องเด็กไม่ใช่ห้องเด็ก ห้องในสุดเลย
I wish to revive my friend.
เฮ้ย เฮ้ยกูตื่น
กูตาย
เอา
แลกการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเฉยเลย
เอา เพื่อนกูตาย
เกมมันละ
เอาบอสไปดิกูไม่มีไฟฉาย เอาไฟฉายเพิร์ดมาดิเออ ไม่นี่มันรองเท้า
เก็บดี
กูติดอะไรวะ
เก็บดี
เก็บเก็บอยู่เก็บอยู่ไปไปไปทำไมทำไมเพิร์ดเป็น question mark อะ
ตายไงเหี้ยอะไร
ตาย
ตายไง ขี้โม้
ไม่ไม่ได้บอกอุ้ยบอสกล้องเรารวยมาก
หืมว่าไงนะ
กล้องรวยมากกล้องรวยมากกล้องรวย
ฮะ
กล้อง
มากดูวะ
ฮะ
ฮะมาได้เวลาหาผี
อ๋อ
เอาเรา spirit box กูอยู่ไหนอะเอาอยู่นี่โอเค Spirit where are you
อุ้ย
Ghost where are you where are you bro
เฮ้ย ห้องครัวเหรอเมื่อกี้ที่เสียงของตกเนี่ยจานตก
เท่าไหร่
Where are you เฮ้ยหลบดิ
อุ้ยสี่
กระดูกกระดูก
กูจะถ่าย
สี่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 
กระดูกกระดูก
ไหนกระดูกไหนกระดูก
กระดูก เนี่ยกามแหละวาง motion sensor แล้วนะกูไป
สิ
อ
แล้ว
เสีย Where are you ไม่ตอบไอ้มึงปิดประตูหาพ่อมึงเหรอมารยาทดีไอ้
ืม
อะไรอะดีถูกแล้วสวย
เฮ้ย
motion sensor ตรงนั้นแหละ
ไอ้คลิปอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงพื้นไง
ที่อยู่ข้างใน อ่าพอพอ fingerprint ตรงนี้
ไหนอะ
ไหน
โอ้ยถ่ายรูปไปเซ็ตกล้องเซ็ตกล้องเฮ้ยอุ้มมือลิงอีกแล้วมึงเจ้ากรรมนายเวรกูเหรอ
ไหน ไหนเขาถ่าย
เฮ้ยพวกมึงขอขอกล้องหน่อยได้ไหม
นี่ไง
หามุมดีๆไม่ได้เลย
ขอกล้องหน่อยไหมเรียกเรียกผีดิ
กล้องไหน
ไอ้กล้องกล้องถ่ายรูปอะกล้องถ่ายรูปบอสขอหน่อยดิกูกูจะเรียก
กล้องไหน
อยู่ไหนวะไม่รู้อยู่ไหนกันอะ
ผีแล้วมา ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองเพิร์ด
บอสพวกมึงอะสองคนเดี๋ยวอยู่ข้างบนเลยเดี๋ยวกูจะยืนหน้าหน้าผี
ดอทแม่งกากมากเลยอะกูต้องใช้ประมาณสามอันบางถึงจะแบบทั่วทั่วห้อง
เพิร์ดวิ่งไปข้างบนดิ
ขึ้นมา ขึ้นมาชั้นสองมาเพิร์ดมา
แป๊บนึงแป๊บนึงหาจุดวางวางจุดวางดีๆก่อนไฟได้เก็บกากชิบหายเลยไม่ต่างเลย
ไปข้างบนดิกูจะถ่ายหรือว่าจะเจอผีอะกู
เดี๋ยวไปหนึ่งเดี๋ยวกูดูเอ้ยมึงตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวกูจะดูให้โอ้โหกล้องอะไรอยู่ต่ำชิบหายเลยกิ๊บ
กำลังลงไป
เออโอเคเพิ่มมาอยู่อยู่อยู่
มายืนคุยกับกูไหมยืนคุยกับกูไหมยืนคุยกับกูแล้วกูถ่ายแล้วกูวิ่งขึ้นไปเลย
ไม่ไม่ไม่ขอโทษทีว่าพอดีกูรักชีวิต
อ่างั้นกูยืนตรงล่างประตูแล้ว
กูจะขายมึงกูจะขายมึงกูชุดแบทแมน
พร้อม พร้อมยังไง
พร้อมแล้ว
I wish to see the ghost.
หักยัง
กรอบแก๊บไหมไม่กรอบ
I wish to see the ghost.
หักแล้วส่งสัญญาณด้วย
ไม่หัก
เอามานี่เอามานี่มาลอง
เอาไปดูดิ
เร็ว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 ดิเร็วเร็วดิกูกลัวเนี่ยกูขาสั่นแล้วเนี่ย
I wish to see the ghost
หักไหม
เรียบร้อย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
แต่ว่าดูรูปดิไม่ติดไอ้กิ๊บไม่ติดกิ๊บถ่ายไว้กิ๊บ
เอ้า หุย
ลงมาถ่ายไป
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูกลัวกูกลัวแล้ว
ลงมาถ่ายไว้เดี๋ยวนี้ โอ้ยชิลากิ๊บลาก่อน กิ๊บก่อนตายถ่ายก่อนกิ๊บ
ไอ้ ไอ้
ถ่ายได้กิ๊บสวยกิ๊บ
ตาย กูถ่ายก่อนนี่นี่ ไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูอยากกูอยากได้กิ๊บกลับบ้านเลย
อ่าเราเรารีไว้กูดิ
ขอเราไป
วิ่งอย่างเร็วเลยพวกมึง
I wish to revive my friend
เฮ้ยเรเวนเนนเปล่ามาแบบเนี้ย
ไม่ตาย
เฮ้ย เฮ้ยพวกเรารอด
ไม่ตายรอดรอดไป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 
กลับบ้านกลับบ้านกิ๊บกลับบ้าน
กลับบ้านไอ้กูไม่อยู่แล้วเย็นมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นลูกบอลต่อหน้ากล้องไอ้เหี้ย เฮ้ยล่า
อะไรอะไร
มันละ
ล่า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 เฮ้ย
ล่า
ล่ากูวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วกูวิ่งเข้าห้องน้ำแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดินไปหามึงเลยถือขวานไปด้วยล่าอยู่มันกำลังเดือดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูปิดไม่สนิทหรอวะก็สนิทนี่ทำไมมันล่ากูวะ
เอาเพื่อนกูตาย
เปิดประตู มันเปิดตู้ไง
แย่ว่ะกูน่าจะวิ่งสวน
เฮ้ย ไอ้กิ๊บไปมันช่วยชีวิตมึงแล้วมึงก็ช่วยชีวิตมันกลับดิ
ไอ้ไหนไหนมืออยู่ไหน
อยู่กับมันอะ
นั่นแหละ
I wish to revive my friend
น่ะ ไปกิฟ
โอ้กูเดิน เอา
มันชุบได้แค่ครั้งเดียวมั้งกิฟ
เอา เอาเพื่อน
เอาเฮีย
กิฟมันชุบ
เพื่อนตื่น
ไม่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 ไอ้นั่นสำเนียงกิฟมันก็เพี้ยนอะออกเลยกิฟ
เพื่อนตื่นไอ้
ไม่ตื่นกิฟตื่นไม่ได้
ตื่นไอ้สัสขอถ่ายรูปก่อน
อย่า นะไอ้
มาถ่ายรูปศพตัวเองศพ
กล้องกูอยู่ไหนวะ
ไอ้ก็บอสเอากลับไปแล้ว
ไอ้สัตว์
ไอ้มันไล่แล้วมันไล่แล้ว
ว้ายเหี้ย
ไล่แล้ว โคตรเขียนเลย
กิฟเดี๋ยวกูดูให้กูดูกูดูหน้าประตูให้กิฟกู
อีกิฟเราเราเรานั่นไหมอุณหภูมิต่ำป่ะ
กูไม่หน้ามือ
มึงมาอยู่หน้ากู
กิฟมันอยู่หน้า
เฮ้ยเลิกล่าแล้วเลิกล่าแล้วหรือเปล่ายังยังยังไม่ได้ไม่ได้กู fake news กู
ยังยัง
fake news กู fake news เฉยๆใจเย็น
ยังกิฟมันอยู่แถวแถวหน้าห้องกิฟใจร่มเพื่อน
รอดยังรอดยัง
กิฟมันเดินมันเดินอยู่ตรงห้องครัวเอ้ยเลิกล่าแล้วเลิกล่าแล้วไปไปไปกิฟออกมาออกมา
กูดูให้อยู่แป๊บนึง
โอ้วิ่ง
กิฟกิฟวิ่ง
กูกูกูขโมย
วิ่ง
ไอโฟน มันมาด้วย
กิฟบอกต้องต้องงบ
เพิร์ดตื่นก่อนเพิร์ดตื่น
เติมได้กิฟขอโทษด้วยกิฟไม่ได้กิฟ
เอ้ยถ่ายรูปติดผีนี่
กิฟ motion sensor มันค้างเพื่อนคนขาวค้างอ่ะ
กูไปเลย
เอ้ยกิฟกิฟยังไม่เสร็จไปถ่ายศพกับไอ้เพิร์ดโกกูก่อน
อะไร เดี๋ยวกูวาง ไอโฟน ก่อน อ่ะไป
เอามาทำอะไรไอโฟน
มันยืนแช่ตรง motion sensor ในห้องห้องครัว
อ่ะ เดินนะค่อยๆมากับกู
อยู่ข้างในอยู่ในอยู่ในห้องห้องเออเออล่าล่าล่าวิ่ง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 มันกำลังวิ่งจากห้องน้ำขึ้นไปวิ่ง มันพ่อพ่อ วิ่งไวขึ้น มันวิ่งไวขึ้น ดาว
ทำไมวะทำไมวะ
มันวิ่งไวขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ตัวอะไรวิ่งไวขึ้นเรื่อยๆวะพวก Revenant มั้ย
ไม่มีเลยมันเด่น ไม่มีเลยมันเด่น
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดกลับอย่าเพิ่งกดกลับขอเดาผีก่อน
กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว